เดี๋ยววันนี้เรามาดู เก็บหงเป๋าสือนะหลังจากเราปลูก ลงดินไปเมื่อตอนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา หกเดือน นะห้าเดือนครึ่ง อ่ะก็เหลือไว้ต้นละลูกสองลูกบ้างนะ เป็นฝรั่งที่เราปล่อยไปตาม ธรรมชาติ ของท้องนาเราเนี่ย ใส่ ขั้นตอนการปลูกตั้งแต่ตอนแรกมา โอ้นี่ อันนี้อยากจะให้ดูว่า ลูกมันเนี่ยได้ ไซส์นะน่ากินพอดีนะหงเป๋าสือเนี่ย อันนี้ขออนุญาตเด็ดไปนี่ออก นี่คือความแดง นะ แล้วรสชาติเนี่ยบอกได้เลยนะว่า อันนี้ ไร้สารนะบอกตรงว่าเราไม่ได้พ่นยาฆ่าเคมีเลย หวาน อมเปรี้ยวนิดๆผมผมทานฝรั่งมาเยอะนะผมว่าหงเป๋าสือเนี่ยสุดยอดที่สุด แล้วเนื้อเขาฟูมากนะครับ ไม่มีเม็ดเลยนะไม่มีเม็ด เพราะฉะนั้นถือว่า ทั้งหมดเนี่ยเรามีหงเป๋าสือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นนะครับ ที่ไร่ดัชนีของเรานะครับ อร่อยมากโอเคนะครับ